น้องจะไปปล่อยปลา ลุยป่ามะนาว ลุยสวนมะนาว อุ่น ยืนเยี่ยว ระทางเลยมึง ไอ้แก้วอู้มะนาวดกพี่น้องดู พาเข้าสวนมะนาว นี่เจ้าแก้ว มาเก็บมะเรียง หมาจรจัดเก็บมะเรียงพี่น้องเห็นบ่ อู้มะนาวติดลูกดกจังเลย อย่าโดนเดินวิ่งชนฉันเจ้าแก้ว รู้ดีนักนะเธอเนี่ย นี่มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง เห็นปะคะ โอ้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  เอ้ามะนาวที่ฉันปลูกมันมีหนามวะของพี่เพนไม่ค่อยมีหนามเลย ดูเนี่ย มะพร้าวพี่น้องแต่ปีนี้ไม่ค่อยดก ของฉันนะไม่หนามมันเยอะจังเลย อ๋อ อู้เมื่อก่อนนี่ตรงนี้ผักบุ้งไอ้นานี่เยอะแยะหายหมดเลยยุบหมดเลย เดิน เข้าสวน ปลูกมะพร้าวเราะเลยฮะ นี่สวนส้มส้มเขียวหวาน เนาะ ส้มเขียวหวานเราะไปนู่นดูขาป่าเอา พูดยังดิบดีเลย ขาป่าพี่น้อง นี่ อันนี้ไผ่ข้าวหลามเนี่ย ก็ไผ่พี่น้อง หน่อไม้สาง มีหน่อกันนี่ ฮะ เออ บอนหวานพี่น้อง เป็นจุ่มเลย นี่บอนหวานเนี่ย ขาพี่น้องดู ไม่ต้องปลูกพี่น้องเต็มหมดนี่ ขึ้นตามธรรมชาติ เอ้าไอ้นี่มันต้นไอ้นั่นไม่ใช่กันนี่
เหงือกปลาหมอ
เหงือกปลาหมอเนี่ยพี่น้องใครเคยเห็นเหงือกปลาหมอบ่นี่ นะฮะ เหงือกปลาหมอทั้งนั้นเลย นี่บอนหวานป่าบอนหวานพี่น้องดู บอนหวาน มีน้ำเปล่านี่ยาย อึบ ลุยป่าบอนหวานด้านนี้พี่น้อง อึบ อู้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  อู้ดูห้วยนี่บอนหวานทั้งนั้นเลยเด้อ เด้อ ส่วนเดียวกันนี่แหละพี่น้อง แต่มีทุกอย่างกิน นะ เอานี่มันใครปลูกไว้เนี่ย เนี่ย ยี่แหวว อ๋อที่เขามาเช่าเนี่ยนะ อู้ลกตึงเลยล่ะ โอ้ยไก่ป่าเลยเลย นี่พี่น้องบอนทั้งนั้นตรงนี้ตรงนี้กับบอน โอ้ นี่ก็บอนนั่นนี่พี่น้อง ป่าบอนทั้งนั้นค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีกินนะพี่น้อง ตามธรรมชาติทั้งนั้นเออตรงนี้ไม่ได้ไงพี่เพน นี่ไม่ได้ไง เออ เนี่ยบรรยากาศ
แต่หน้านู้นมันแห้งมันอยู่
ฮะมันแห้งไง เอา ฉันก็นึกไม่แห้งวะ ไหน
ปลาดุกเบลอเลยมัน
ไหน
มันมาจากไหนน่ะ
นี่ป่ากล้วยนะพี่น้องพาชมสวน นะ เว้ยเว้ยกระลอกกระลอก กระลอกกระลอก เห็นปะ อยู่ตรงต้นกล้วยอ่ะ ไอ้แก้วอย่าไปไล่เขา เขามาหากินกล้วยนู่นไปนู่นแล้วนู่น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  นี่ก็ป่าบอนทั้งนั้นเลยพี่น้องเลาะเลาะห้วยห้วยจะล้อมรอบเลยนะคะ นี่ก็ป่ากล้วยทั้งนั้นเนี่ย ป่าบอน ป่ากล้วยน้ำว้าพี่น้อง นะ เนี่ย เงินนะคะพี่น้องเงินเงินเงินทั้งนั้นนะคะพี่น้อง ไม่มีเงินซื้อข้าวกินก็มาตัดหัวปีขาย นะคะไปขายเอาตังมาแลกซื้อหมูซื้อเนื้อกินพี่น้อง นะคะ นี่ไม้ข้าวหลามไง ก็ขาย โอ้ เห็นเป็นไม้ข้าวหลามหมดเลย มันปลูกส้มโอแซม ป่ากล้วย นี่กำลังลงส้ม ส้มเขียวหวาน มะนาว นะส่วนผสม ไอ้นี่อะไรนะ ลูกอะไรนะ ต้นอะไรนะ ต้นโกโก้พี่น้องเนี่ย โกโก้ผสมผสานกันไปพี่น้อง พอกล้วยมันยุบก็ โกโก้แทนที่ส้มมะนาวบ้างอะไรบ้าง นะ เป็นทำแบบส่วนผสมหน้าแล้งก็จะเห็น อย่างนี้แหละนะคะ แต่บ่ตายนะคะ เจ้าแก้ว